สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ ควานอ้วนก็มีโอกาสมีเวลาครับดีๆ ผมได้แวะมาหาน้องตุลาครับผม ขับรถผ่านครับผม ก็ได้มาหาน้องตุลาครับผม นี่ โอ้ อ้วนมากเลยครับผม จ้ำม่ำมากเลยครับ น้องตุลาของเรา แม่วันดีแล้วก็ เคี้ยวอาหารครับผม กินอ้อยครับผม อย่างอร่อยมาก แม่วันดีของเรา นี่เราดูน้องครับผม สงสัยน้อง ตุลาของเรา กำลังจะกินนมครับผม นี่แน่ นี่เนี่ย ใช่เลยครับผม โอ้โห นี่ ดูครับ ดูครับ ดูท่าเขากินนมครับ ตุลา ตุลาครับ ตุลาครับ มานี่หน่อยครับผม ตุลา มีนาเซาป่วยหรือบ่ยาย ว่า ครับ มันก็ มีนาครับผม เดี๋ยวขอกินนม อร่อยมากเลยครับผม ตุลานี่ สงสัยจะอร่อยน่าดูเลยครับผม แม่พังวันดีก็ยืนหลับตาให้ลูกกินนมแบบสบายเลย โอ้ นี่ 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 จะไปไหนครับผม นี่ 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 ไปทักทายควาญก๊อฟเขาครับผม นี่ นี่ ควาญก๊อฟ สงสัยไม่เคยเห็นควาญก๊อฟครับ นี่ นี่
แม่นางดีมากเลยครับ
ครับ ควาญก๊อฟนะครับผม นี่ครับผม ควาญใหม่ของพังแม่โบวี่ของเรานะครับผม ครับ สวัสดีครับ ควาญก๊อฟไม่ต้องอายกล้องนะครับผม ไม่ต้องอายกล้อง นี่ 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 จับมือหน่อยครับ จับมือหน่อยครับ จับมือหน่อยครับ
อย่าจับมันเด้อ
ฮะ
แม่มันบ่
ครับ นี่ นี่ ดู ดู
นี่
อันนี้ครับ
ขอหญ้านั่นเดียว มากแต่เฮียน
อันนี้
จับสังกะสี
อันนี้ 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 อันนี้ทำอะไร
เนี่ยคันมาอยู่ใกล้มันมันขอแต่หญ้าอยู่เลย
ดูดูดูขอหญ้าครับขอหญ้า
ข้างแต่เฮียน
<laughs> ขอหญ้านี่วิธีขอหญ้าครับผม
นี่ แท้นั่น
วิธีขอหญ้าคุณยายครับคุณยายว่าขอหญ้านี่ครับคุณยายว่าถ้าอยู่ใกล้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับคุณยาย
เอออยู่ใกล้บ่ได้แล้วมันขอหญ้า
มาเติมเดี๋ยวมาแล้วแต่แล้วไม่
เออก็จะว่าเอาออกกับแถวหนึ่งในนี่ตะกี้มันหอบของมันกิน เออ แต่ว่าดีมันสิมาแต่เฮียนมันจะสิตีกัน
นี่ครับนี่
ตีแม่บ่ดี
คุณยายแกก็เล่นกับลูกสาวครับ โอ้มันดีนี่ก็ดีได้เนาะแม่เนาะได้เห็นแต่ลูกสาวเนาะ
เออ
โอ้ขอท่าว่ะ ครับในพังวันดีครับ ในพังวันดีก็ ครับหลังนั้นก็จะเป็นหลัง นั่นครับบ้านหลังที่เห็นอยู่ครับเป็นบ้านของเนเปียครับผม นะครับเป็นของควรยุทธของควรเอิบครับผม เป็นน้องของ เนเปียครับ
ซื้อหญ้าเลาะข้างนี่ล่ะ
ครับ คุณยายก็ไป
เรียน
เอาอ้อยมาให้กินแล้วครับนี่ โอ้ไม่ใช่อ้อยครับเป็นหญ้าเนเปียครับผม
แต่ว่ามันก็กินล่ำดีอ้อย
นี่ นี่
ได้วันมันอันยาก็ต้องทำลูกก็เอาเลย
อร่อยมากเลยครับผม อร่อยไหมครับแม่ของมันดี นี่ เรามาดูน้องตุลาครับ นี่ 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 นี่ดูครับดูดู ดูดู ดู ดู ดูดู ดูดู นี่ดูครับมีคันครับผม นี่มากินหญ้ากับแม่แล้ว มากินหญ้ากับแม่แล้วครับผม ครับ สงสัย ควานมาแล้วครับผมควาน นู่นนู่นขับรถมาแล้วกับควาน คนเล็กมาแล้วคนเล็ก เล่นเพลินมากครับผม ชอบมากเลยครับ ชอบมากเลยชอบมากเลย ตุลา วันนี้ครับ กินชอบมากครับวันเดียวเรา อร่อยมากครับ ครับ กินหญ้าดีมากครับ
อยู่ใต้มัน
ครับ ครับ ตุลาครับ ตุลาวิ่งเล่นครับผม วิ่งเล่นสนุกมากครับผม น้องตุลาเรา สนุกมากครับ ตุลา
ก็ได้ปล่อยอยู่บ้านตะมูแต่ว่าเจอคันหนึ่งกับไอ้แล้วเริ่มคันหนึ่งทางเข้าบ้านตะมู ปล่อยอยู่
นี่มาแล้วครับ ชุดรอครับ
ก็ไปทางลัด
นี่ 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 มียกขาด้วยครับผม ยกขาด้วย ยกขาครับ ยกขา ยกขา นี่ ท่ายากครับผม อยากออกมาเล่นกับพี่มีนามั่งนี่
ตะกี้ฉันก็ตีฮอดหัวมันสิเด้ ก็ม้างออกไปบ่ให้มันถึง
สงสัยอยากออกมาเล่นกับพี่มีนาครับผม
โอ้ย
นี่ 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 นี่ครับ นี่ดีมากเลยครับ นี่สุดยอดเลยครับนี่
มัดขี้หอยไว้นี่ มัด
หอยไว้
มัดใส่เชือกนี่หอยไว้
เบียดนี่ยังอยู่มัน
ดู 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 ขอหญ้า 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 กินเยอะแล้ว คุณยายบอกว่าวันนี้กินเยอะแล้ว มากมากแล้วครับ นี่ <laughs> กินเยอะมากแล้วครับผม
เวลายามตอน
เลี้ยงลูกได้ดีมากครับผม แม่พังคนดีของเราครับ
เกี่ยวไปขี่ละ
เลี้ยงลูกได้ดีมากครับ ก็ได้แต่ลูกสาวด้วยนะครับผม
ให้เห็นไหม ให้แดงนี่ใส่นี่แน่ อ้วน
มันเคยกินนมเนาะ อีล่ากินเยอะเลย กินดี
อ้าว ดู กินหรือเปล่า
นี่ นี่ นี่
ดู ดู
นี่ นี่ ตุลาครับ ตุลาครับ ตุลา น้องตุลาครับ ดูครับ นี่ นี่ <laughs> ตุลาครับ สงสัยอยากออกมาเล่นด้วยกับคนอ้วนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝาก ไว้ ด้วยอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง FC ด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนอ้วนด้วยนะครับ มา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคนอ้วนด้วยครับ สวัสดีครับ